วันนี้นะคะพี่จ๊ะเอ๋จะพามารีวิวรถผู้จัดการก็คือรถของพี่จ๊ะเอ๋เองนะคะ ว่ารถที่ออกไปเนี่ย เป็นรถรุ่น MU-X นะคะ 1.9 Ultimate ส่วนมากเนี่ยลูกค้าก็จะถามถึงมาบ่อยครั้งมากเลย เวลาที่พี่จ๊ะเอ๋เอารถของพี่จ๊ะเอ๋มาออกสื่อนะว่าชอบรถของผู้จัดการจังเลย สเต็ปแบบผู้จัดการจัดแบบไหน วันนี้นะคะพี่จ๊ะเอ๋จะพาไปดู รถของพี่จ๊ะเอ๋เองนะคะว่าแต่งแบบไหนแล้วก็สเต็ปเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ข้างหลังค่ะ เขาชื่อน้องขวัญถุงนะคะ วันนี้พี่จ๊ะเอ๋จะพาไปดูว่ารถคันนี้แต่งอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่ ขาวคลีนแบบนี้นะคะ
สวยไหม ไปดูกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
นี่ค่ะ แม็กรุ่นที่พี่จ๊ะเอ๋ใช้นะคะ เป็น Lenso Venom 6 ค่ะ นี่มีสัญลักษณ์ตามนี้เลย นะคะ จุกสีแดงๆแบบนี้นะคะ เทคโนโลยีล้อเบา Flow Forming ค่ะ น้ำหนักเบากว่า ล้อปกตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางโตโย่ค่ะ แล้วขาดไม่ได้เลย โช้ค Profender นะคะ ตัวนี้ เคลอะนิดนึงเพราะว่าใช้งานจริงค่ะนะคะ นี่ นี่นะคะ
ไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไปนะคะ ทรงพอดี ขับขี่ปลอดภัยสบายหายห่วงเลย
เป็นยังไงคะ ชอบไหม นะคะ ส่วนมากเนี่ยก็เป็นทรงที่เราจัดทรงอยู่ที่ร้านน้ากมลการยางนะคะ เดี๋ยวพี่จ๊ะเอ๋จะพามาดูเนี่ย
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วกับผู้จัดการเล็ก
ครับ
แล้วก็เจ๊
ผู้จัดการเอครับ
ผู้จัดการเอสาขาเกษตรนวมินทร์
สาขาเกษตรนวมินทร์
โอ้โหเจ๊ทำไมขาย MU-X เก่งจังเลยอ่ะ เออ
มันโปรโมชั่นมันดีค่ะ การบริการหลังการขายก็
โปรโมชั่นเหรอ
ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นทรงที่ลูกค้าส่วนมากเนี่ยนะคะ ก็นิยมแล้วก็เป็นร้านที่เชื่อถือได้แล้วก็ไว้วางใจกันนะคะ ว่าไปร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ฟิล์มที่ติดรถนะคะ เป็นฟิล์มของ Ultimate ค่ะ ตัวนี้ ฟิล์มตัวนี้บอกเลยว่าดีเวอร์นะคะ รถของพี่จ๊ะเอ๋เนี่ยติดฟิล์ม 80% ข้างนอกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามืดเลยนะคะ มืดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะ ถ้าเรามองจากข้างในออกมาข้างนอกเนี่ย แสงจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ถ้าเรามองออกไปข้างนอกนะคะ ก็ไม่มืด ไม่มืดนะคะ อันนี้พี่จ๊ะเอ๋อยู่ใต้ตึกอาคารจอดรถนะ ถ้าไปเจอแสงข้างนอกนี่น่าจะดีกว่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย